รียนเชิญด้านในครับ นั่งที่เก้าอี้รับรอง
ทำบุญต้องอธิษฐานเด้อ
ครับ
ทำทานต้องอุทิศ
ครับ
ทานะนี่คือว่าจัดในบารมีสัมปันโนแม่นบ่
ครับ
ทานะบารมีสัมปันโน ในข้อที่ 1 บัดนี้ก่อนสิให้ทาน เฮาต้องไปถึงข้อใดบัดนี้ ข้อที่ 8 เด้
ครับ
เพิ่นว่าอธิษฐานบารมีสัมปันโน อธิษฐานแล้ว
เดี๋ยวนั่งถามแป๊บนึง อธิษฐานเราอธิษฐานถวายนะครับ แล้วนั่งถามข้าวหนึ่ง สุภาพเราก็อธิษฐานถวายเด้อ นะครับ ไปครับ
แล้วจั่งอธิษฐานบูชาถวายแล้วจั่งนั่งครอบครัวเด้อ เอาบัดนี้
เปิดไฟดู
หน้าตาแล้ว เฮาต้องฟ้าวพาอีพ่ออีแม่เฮาไปเอาบุญ เพราะว่ามื้อนี้ศรัทธาญาติโยมอีพ่ออีแม่เฮาสิมาหลายเด้
ครับผม
พร้อมแล้วฟัง
ผู้ใดมาฮอดใหม่บ่ทันได้อธิษฐานก็นั่งลงถ่าจักคราว ผู้ใดอธิษฐานบ่ทันก็นั่งรอสักครู่ นั่งถ่าแป๊บนึง เดี๋ยวรถทัวร์จะพาบุญ รถทัวร์นี้จะพาออกแล้ว กำลังความสิขึ้น
แล้ว ใกล้สิขึ้นแล้ว
ครับผม ต้องอย่าตะมีขี้ถี่ขี้เหนียว
จับปัจจัยขึ้นแล้วอธิษฐาน
อธิษฐานสาธุเด้อ ผู้ข้ามาทำบุญกับศีลใหญ่ศีลใหม่ วัดโพนโป่งก็ขอให้ผู้ข้าอย่าข้องอย่าคา มีแต่ความสุขความเจริญ
ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี
แม่น ครับผม มา เอาพร้อมแล้วล่ะรอบนี้
เอาพร้อมแล้ว พร้อมพร้อมกันไปเลย
ว่าตามข้าพเจ้าเด้อ ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันคุณพ่อคุณแม่ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ ผ้าไตรจีวร พร้อมดอกไม้ธูปเทียนทอง ประสงค์ ด้วยจิตจำนง ตรงต่อพระนิพพาน ขอให้พบดวงแก้ว
เวียนทางขวา เวียนมาไป
เวียนทางขวา เวียนรอบทักษิณานุวัตรเนาะ เวียนทางประทักษิณไปทางนั้นนะครับ เวียนไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ ครบสามรอบก็ค่อยขึ้นเทิงอุโบสถ ก่อนขึ้นไปจับไม้สวรรค์หรือว่าไม้สักไม้คุณพ่อคุณแม่ขึ้นมา เสียบเงินลงไปเพื่อบูชาคุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ของเฮานะครับ เพื่อเป็นการเปิดบุญ เปิดทางบุญทางศรัทธา ยินดีต้อนรับนะครับ คุณพ่อคุณแม่สายบุญสายศรัทธา ผู้ลางคนหงจะมาฮอดมาถึงก็ขออนุโมทนาบุญนำ แล้วก่อนที่เฮานะครับ จะเพิ่มบุญเพิ่มบารมี อยากให้เทวดาซอย อยากให้พระอินทร์ชู เฮาก็ต้องฝากชื่อฝากเสียง เรื่อง